สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้พบกับทรัพย์มหาศาลเซอร์วิสครับ วันนี้พา ทุกท่านชาว YouTube มาดูเจ้า ZX 200-5G ครับ ครับ มีปัญหาเกี่ยวกับ
มาเข้ามาใหม่ ไอ้การนี่
แบตเตอรี่ครับผม
โอ้ยสู้ไม่ได้หรอก
ให้ช่างศูนย์
ตกใจนึกว่าแต่
ช่างศูนย์และวิศวะมาเช็ค
มันพี่จะมาทำโลตรงนี้ไม่ได้นะ
โอ้ เช็คอะไรครับ
แต่มันไม่ได้นะ
มาเช็คความถ่วงจำเพาะของแบต
เลียไม่ได้
เนี่ยครับผม
อ๋อ
เลียมันไป
ถ่วงมากไหมครับ
แต่มันพืชเลย
<laughs>
ครับถ้าไปตักยนโอเคอยู่
ไฟเป็นยังไงครับหัวหน้า
ไฟร้อนครับ
ไฟร้อน
อ่า
เป็นไรไฟร้อน
ถ้าน้ำก็เย็นนะครับ
นะเอาไงเอาอย่างนั้นไปอีกโอ้โหเนี่ยครับเครื่องมือ
อ่า
เลียมันตัดเลียเลย
วัดความถ่วงจำเพาะ
แข็งไม่ไปดีครับ
เนี่ยดูวิธีการวัด
น้ำพุ่งเลยครับเนี่ย
<laughs> จะรู้ว่าแบตจะดีหรือไม่ดี เอาเครื่องมือมาวัดความถ่วงจำเพาะ จะเห็นชัดเลยครับผม
ครับเราก็ส่องในนี้ครับเนี่ย
เราก็เนี่ย
ในกล้อง
ครับ
น่าจะเห็น
มันจะเห็นอาจจะไม่ชัดหน่อยนะเพราะมันถ่ายยากเพราะมันจะมีบอกอยู่ว่ามันอยู่ในโซนไหน
อยู่ว่าอยู่ในโซนไหน
ครับผมมันจะมีขีดขีดขีดอยู่ อาจจะมองชัด
ยูทูบเบอร์ไว้
อาจจะมองช้าไม่ชัดนะครับผมเพราะมัน
มัน
ต้องเอาตาส่องดูครับผม
แกเอารถนอกมาไหม
เนี่ย
รถนอกใช่ไหม
ถ้าอาการแบบนี้ถ้า เจ้าไหนหรือว่าลูกค้าท่านใด มีปัญหาเกี่ยวกับหม้อแบต ก็ แจ้งมาทาง ศูนย์ได้เลยครับผมก็จะมีช่างหรือว่าวิศวะเข้ามา ตรวจเช็คให้ เพื่อ อยู่ในระยะประกัน ก็จะได้เคลมให้ไม่ต้องเสียเงินครับ อ๋อนี่วัดทุก ช่องเลยใช่ไหม
ครับวัดทุกเซลล์เลยครับ
วัดทุกเซลล์ เก็บข้อมูล ชาร์จปกติ แต่ แบตเดือดครับผม ต้องล้างทุกครั้งเลยใช่ไหมครับ
ครับ สารมันจะปนกัน
เพี้ยน
เรื่อง
เพี้ยนเหมือนคนเช็คหรือเปล่าเนี่ย <laughs> วิศวกันครับ
ตัวล่อซื้อไปครับ
คนดีเมืองสุรินทร์ครับผม
ไปเช็คเข้าปกติใช่ไหมครับ27 โวลต์
ครับ มืออาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะเป็นคนสุรินทร์เป็นเรื่องธรรมดา
เล่นไม่ได้เป็น
นี่ครับเนี่ยครับเสียนนท์
หนาวดิ
<laughs>
คิดว่าหนาว
ฉุนมากเลยครับ ฉุนเหมือนอะไรนะวิศวะ
ฮะ
ฉุนเหมือนอะไรนะ
ชุนเหมือนทุเรียน
อ๋อ <laughs> ใช่หรือเปล่า
ทุเรียนหรือไม่ก็ง้อแหละหรือไม่ก็ผลง้อเนาะ
เป็น หน้างานทำ ไอ้ คลองระบายน้ำครับผม แหมแล้วก็มีอีกคันหนึ่งครับ เป็นแคท ตัวใหม่ อยู่หน้างานคนละฝั่ง ดูปั๊มสักหน่อย ครับเนี่ย ปั๊มเป็นปั๊มของฮิตาชิโดยตรงเลยครับผม จะไม่เหมือนชาวบ้านจะช่องเขา นะครับกองเครื่องแล้วก็กองมือโยกนะครับปั๊มไพลอต ปั๊มมือโยกปั๊มลายสัญญาณ แต่ใหญ่ๆหน่อย ครับเนี่ยกองโซล่า เป็นเครื่องธรรมดาครับ Direct Injection แรงม้าประมาณ170แรงม้าบวกลบครับผม เป็นเครื่อง Isuzu 6BG1 มี กล้องหลังนะครับ ฮิตาชิ เนี่ยครับ มอเตอร์สวิง เพจยังเป็นฮิตาชิเลยครับผม บูมอาร์ม ทีมงานปอบุญเลิศครับผม เรามาดู ต่อกันเลยว่าเช็คถึงไหนกันแล้ว ใกล้เสร็จยังคุณอ่ะ <laughs>
ลมพัดมาเต็มๆ ใช้ได้ เป็นมะเร็งไหมเนาะ
ปอดจะพังอ่ะดิ
น่ากลัวโควิดเนี่ย ประมาณ แล้วคือ อะไร
ดูด้านในสักหน่อย นี่ครับ ระบบหน้าจอ แล้วก็พวกโหมดต่างๆอุปกรณ์ต่างๆจะอยู่ขวามือหมดแล้วครับ ชุดล่างชุดหลัง นี่มีกองแอร์ ข้างหลังจะโล่งสักหน่อยครับผม เก็บของได้ ล็อกวาล์ว จะแยกนะครับไม่ใช่มันไม่เหมือนพวกโกเบจะ ยกขึ้นยกลง แต่นี่จะแยกมาอีกทีจะไม่ยก ตัวนี้ขึ้น นี่ครับสัญลักษณ์ ล็อกปลดล็อก ตัวนี้เป็นตัวดึงดับครับผม ตัวดึงดับ ไอ ของปั๊มโซล่าครับผม แต่จะมีอีกตัวหนึ่ง เนี่ยครับผม จะเป็นสวิตช์ดับเหมือนกันแต่จะดับไฟฟ้าดับฉุกเฉิน จะอยู่ด้านใต้ของเบาะครับ
ตรง
ตรงนี้
มันจะอยู่เป็นตำแหน่งสต็อก
อ๋อ
แต่ถ้าดึง
มันก็ไม่ดึงมาฉีด
ไอ้ดึงดอกมอเตอร์ตำแหน่งมอเตอร์มันก็อยู่ตำแหน่งเดิม
สามไม่สี่
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วโอ้โห ยิ่งเย็นยิ่งสั่นครับผม <laughs>
ก็ถูกใจ
โอ้
เราถูกใจยังเลยนะครับ
เล่นเหล้าขาวอะไรมั้งเนี่ย
โอ้
เย็นนี้
เราขาวเลยบ่
อ้าว
เสียสุขภาพหมด
โอ้ ต้มอึ่งต้มอึ่งเย็นนี้ต้มอึ่ง
เอาเมื่อไรคลิปจะจบนี่โอ้
เช็คทุกช่อง ต้องล้างตลอดครับเนี่ยเครื่องมือจะเป็นอย่างนี้ จะหยอดใส่ ในพื้นที่สีฟ้าๆเนี่ยครับผมแล้วก็ ปิดแล้วก็
สอง
เอาตาส่องดู
จมูกสองดูได้ไหมครับ
ใช่ จมูกส่องดู
จมูกสองได้ไหมครับ
ได้ ส่องในที่มืดจมูกอะ <laughs>
เอาลิ้นแตะดูได้ไหมครับ
โอ้
รู้เลย
ถ้าหวานนะใช่เลยแหละ
<laughs>
<laughs> คุณก็พูดไป
โอ้ทีมงานสุรินทร์ทีมงานคุณภาพนะครับเนี่ย
เย็นนี้เราจะกินหอย
หอยอะไรครับ
ฮะ
หอยนาหอยปัง
หอยนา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 กับ
หอยอึ่ง
อึง
หนูนาด้วย
หนูนา ช็อตเด็ดช็อตเด็ดเดี๋ยวถ่ายให้ ทุกท่านชาว YouTube ดูอีกทีครับผมอีกคลิปหนึ่ง อันนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ
เหลือเศษสุดท้ายแล้ว
ครับ สุดท้ายแล้ว เรามีเครื่องมือที่มาตรฐานครับผม วัดไฟอาจจะวัดได้อยู่ก็คือได้ปกติอยู่แต่ ความถ่วงจำเพาะพวก ค่าของ แบตพวกกำมะถันอะ ต้องใช้เครื่องมือวัดอย่างเดียวครับผมเราไม่สามารถที่จะใช้จมูกดมเอา
แต่หมอไม่รู้ครับ
เราไม่รู้ครับ
ลิ้นแตกก็ไม่รู้นะครับ
ลิ้นแตะก็ไม่รู้ ไม่เหมือนบางอย่างครับลิ้นแตะรู้เลยครับ <laughs> ถ่ายรูป
หมดแล้ว
คือกัน
ทุกเซลล์ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในโซน recharge ก็คือมันไม่มีความสามารถในการเก็บประจุได้แล้วอะครับ
อ๋อ อืม
ตรงเนี้ย มันก็บ่งบอกถึงว่า ค่าน้ำกรดหรือค่าแผ่นธาตุอะไรพวกเนี้ยอาจจะเสื่อมสภาพไป
อืม
เราก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยน
ครับ
แบตเตอรี่ใหม่
ครับ
ครับ
อืม
โดยเราจะเอาข้อมูลนี้ส่งไปให้โรงงานครับ
ครับผม
เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่ามันเสื่อมสภาพจริงไม่ได้เกิดจากการใช้งานของลูกค้า
ครับผม
ครับ
ลูกค้าท่านใดที่ใช้ฮิตาชิแล้ว เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ติดต่อศูนย์มาเลยนะครับผม เพื่อจะได้แก้ไขได้ทันท่วงที ดีกว่าต้องไปเสียเงินซื้อแบต2ลูกลูกเท่าไหร่แล้วครับทุกวันนี้
อะไรอะ 2,000 3,000 บ่
ของศูนย์เท่าไหร่แล้วครับ
ของเรา
อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันไม่มีรถครับมีแต่คูโบต้าครับผม รถไถเดินตามไม่น่าจะมีแบตหรอกครับ <laughs> โอเคครับงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวต่อคลิปหน้าช่วงเย็นๆครับผม คลิปทำอาหารแซ่บๆครับผมสวัสดีครับ